คุณคิดว่าการจัดฟันรอบสองเนี่ยมันง่ายกว่าหรือยากกว่ารอบแรกครับคำตอบคือมันมีทั้งเคสที่ง่ายกว่าและยากกว่าครับเคสที่จัดฟันรอบสองง่ายกว่ารอบแรกนะครับคือเคสที่คนไข้จัดฟันเสร็จไปแล้วนะครับพอใจผลลัพธ์ทุกอย่างแต่สาเหตุที่ทำให้ต้องจัดรอบสองนะครับคือการลืมใส่รีเทนเนอร์เป็นระยะเวลานานจนฟันมันเคลื่อนหรือล้มไปนะครับแบบนี้ง่ายครับเพราะหมอไม่ต้องเปลี่ยนแผนอะไรเลยนะครับแค่จัดฟันทุกซี่ให้กลับเข้าที่นะครับใช้ระยะเวลาไม่นานค่าใช้จ่ายก็ถูกด้วยครับแต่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 ถ้าคุณจัดฟันรอบสองนะครับเพราะว่าคุณจัดฟันรอบแรกก็ยังคาใจมีจุดที่ยังไม่ถูกใจนะครับหรือคิดไว้แล้วว่าค่อยให้หมอรอบสองแก้ไขปัญหานี้ให้เช่นฟันยังยื่นไปฟันดูงุ้มไปหน่อยหรือฟันฟันยังดูเบี้ยวกัดไม่ค่อยลงทำใจนะครับรอบที่สองเนี่ยยากกว่ารอบแรกแน่นอนเหตุผลก็คือสิ่งที่คุณไม่พอใจนั่นแหละเป็นสิ่งที่มันแก้ยากถ้ามันง่ายมันควรจะต้องถูกแก้ไปตั้งแต่รอบแรกแล้วที่การจัดฟันรอบแรกไม่ได้แก้หรือแก้ไม่ได้นะครับก็เพราะว่ามันยากและที่ว่ายากเนี่ยจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากการวางแผนที่ผิดเช่นคนไข้เป็นเคสที่ไม่ต้องถอนนะครับแต่ไปถอนฟันมาหรือเป็นเคสที่ต้องถอนฟันสองซี่ไปถอนเกินเป็นสี่ซี่ หรือควรถอนสี่ซี่แต่ถอนฟันแค่สองซี่และพอมันยากกว่ารอบแรกนะครับถ้าหมอคนที่สองนะครับมองแล้วว่าเออมันพอแก้ได้นะอาจจะต้องทำใจนะครับว่าการจัดฟันเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่ารอบแรกส่วนค่าใช้จ่ายนะครับก็จะไม่ต่างจากรอบแรกนะครับหรืออาจจะสูงกว่าได้ถ้าหากว่าการแก้ไขเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแผนหรือใช้เครื่องมือพิเศษเพิ่มเติมมากมาย